เอาชองนี่เลย
สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องสุบอน คือซ่อนสะใจคือเก่าพี่น้องเอ้ยเมื่อนั้นก็มาเฮือนน้องดำพี่น้องแกงหน่อไม้พี่น้องเมนู ตอนเที่ยงพี่น้อง ควบไปหาเห็ดปวกแน่
มาทางไหนเฮ้ย
บอกเรานะ โอ้คน
อีจ่อยได้แก้ทางนี่
คนได้คนได้อาหมูเนื้อหมูซ่านี่หัวปลาแดงนี่ ครัวหน้าเขาบอกแมวนั่น จ้าบอกท่านไปหาซ้ำจงโจมได้หักกระพ้น ยังบ่บ่ทันได้ลงหาฮอดนั่น เออ
นี่แต่ดอกงามๆเพิ่งเก็บสั่ง
มากับบริหารไกลพี่น้องหาใกล้ๆนี่ นี่เอาตัวกลางนั่น
คือกี่เลย
สอบเด้อสอบเด้อสอบเด้อ
เอานี่ได้เฮ้ย สบายดีพี่น้อง
ซับป่ะ มันดำปะใช่มันดำหน่อย
นี่เป็นโบ
มากับหากับบริการแบบพี่น้องเอ้ย
ตัดอันนั้นมาจ้ะ
ซ้ำข้างในแล้วซ้ำ มันแม่นมันแรงนอกบ่บ่แม่นเนาะไม่ช่างไพ่บ่มันแดงไพ่นะเว้ย
ไปเฮ้ย
เออหน่อหักกระพ้นนั่นน่ะ
เปิดหน้าเต้งกระตัดอันอันหนึ่ง
นะ
ไปสิอะไรเฮ้ยตัวนี้
แกงหน่อไม้กินตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย โพตัวสูงอีกก็อย่าเอาเอาตัวกลางพี่ เอามันขึ้นไม้พี่น้องเนาะเดี๋ยวตอกตักตอกกะไอ้นั่นนี่
อืม บ่แม่นจักตอกกะนี่
มันแก่
แม่ย่าอันลูกไผ่นี่สิหาหน่อไม้มาแกงกะบ่พะยังให้แม่ย่ามาหา
อ่ามันมีเวลาไปหานะพี่น้องอือ
ถอดออกได้พี่น้องเอ้ย
ดึงแห้ง พ่อละสองหน่อพ่อพ่อ เป่ารถเป่าข้างรถนี่ นี่นะก็ไม่พบะบ่มีติ นั่นเนาะ เนาะสามสี่เนาะ
โอ้ยพันน้องน่ะหลาย
นั่นใช่
พันน้อง
เออ มีบ่ก่อนบัดน่ะ เขาคือบ่เห็นว่าไกลไปไกลมา แกงกับบ่หลายพี่น้อง แกงหลายก็กินบ่เบิด
บอกข้าลูก
กินลับเท้าโรงเรียนน่ะ
สิใช้มีข้าวเฮ้ย
ฮะ คือโทรหาอีโพสีที่ป้าว่ามือเขาป้ามือเอาตึกเต็มตา เออ อีนั้นอีนุ่นกับอีนัดว่ามือนั้น เท้าบ่สุบ่สุหาป้าเอาได้หา พายบ้านปังได้ เท้าเกิดได้เขาเจ้าว่า
ต้องฝีมือลูกไผ่ของพี่น้องเอ้ย
ทับเอาเด้อจังแซะทับบ่ไม่ไก่ยัง
โอ้ยว่าสิเอาผ้าหอมมาค่ะ
แน่กูบ่ใส่
ค่ะ
มีผักยังแน่ ฮะ
ว่าจะปลูกผ้าหอมแต่กระตามาขังให้นี่
ขมิ้นมีอยู่ขมิ้น
ที่เหม็น นี่
ทุกถ้าบ่มีปลาอยู่เฮือนยายบุบ่อึด
ต้องไปไปเฮ้ย
ฮะ ว่าชมวิวให้พี่น้องเบิ่งก่อนสวนผักน้องดำ
สวนหัวยิงไข่
แต่ใส่ผักตูทางเขาอันใส่ อืม ว่า อิหยังอ่ะ มันเป็นหวานอิหยังก่อนนะ
หวานดี
นั่นได้อะ
เฮ็ด
หัวจะคายพี่น้อง
ตั้ง
เออมันมีหมุมบวบเนาะ โอ้ยผักบัวก็สิหายาก
ผักบกบวมกำลังสิขยาย
หันป้าคนหนึ่งให้มุดไปยา
ผักบกนะ
อืม
นี่แต่แน่บ่อืดพี่น้องเอ้ยสาว จ่อยหาบ่มีเอา
บ่เอิดพี่น้องเอ้ย
มา
บ่เอาเอาเนี่ยมาใส่เบี้ยนะ ก็มันสั่งไฟนี่
จังเอามาแต่น้ำพายตั้งแต่เฮิงเลย เจ้านั่นน่ะ
มันกุ้มปีอยู่นี่ก่อนไหมนี่
ปุ้มเลย
อ่างามดีพี่น้องฮะ
น่าตื่นเลยพี่น้อง
ไป แกงกับคุณแล้วจังแซ่บ
อืมเป็ด
เนาะ เออเป็ดน้อยบ่ฮะ เป็ดน้องดำพี่น้องเรียนเป็ดนะ บอกพาย
ไป
อืมอืมก็มาห้ามเตี้ยออกนอกพยายาม เสีย
พอได้สวยขาวห้าว่างอะนะมันสูง
อืม ยันมาบนบ่ อืมเคย
เห็นที่มาสีดาแดง
ฉันปรับไปเหรอ
ยอดได้เก็บผักแยงขึ้นมาให้เลยเด้อ
เขาขายยัง
เตียงนอนได้เฮ้ย
ฮะ
เตียงนอนบ่แม่นได้
บ่ จะมาขายเตียงนอนบ่ อืมเตียงนอนคืองามว่ะ
เอาเอาได้แม่งามเบิ่งอะไร
เอาได้ไหม นี่นะเตียงนอนค่ะเขาส่งเงินมาให้
เฮ็ดเองกับมือได้ คอยรับประกันให้
เขารับประกัน
เออเพราะว่าไม้แห้งหมดเลย
อืม
ไม้กระกบหมดเลยเห็นบ่ไม้แห้งเบิ่งเอาเฮ็ด มาตรฐาน
อืมเอาได้ไหมสบายดี
พอป้าพี่น้องเขาจะมาขายเตียงนอนเนาะ งามเนาะ
ว่าอยากซื้ออยู่ครับบ่มีเงินซื้อพี่น้องเลย
น่าจะเบิ่งว่า
เพราะแต่เบิ่งมีแต่เบิ่งซื่อๆพี่น้องเอ้ย
อืม บ่
ราคาก็บ่ได้แพงมาได้ดอก
ตอนนี้ไม้ไม้ปูบ่ไอ้ไม้หยัง
ไม้
ไม่พอกไม่อันนั้น
ไม้พอกไม้ปู
อันนี้มันคือเพลงเกี้ยงว่ะ
อ้าวมันทั้ง
มันก็มันก็มีที่นอนปูเด้
เออได้คันมัน
ถ้ามันก็อยู่ข้างล่าง
คันมัน
เออ
ตามอันเขาประกอบก็ได้ข้างกับถ่ายมันทำ
อืม
ข้างมันอันนี้คือหัวเตียง
หัว
หัวเตียงเออ
ประกอบให้
ราคา สองพัน พี่น้องเอ้ย
ราคา สองพัน พี่น้อง
สองพันห้า
สองพันห้า สองพันห้า โอ้ยนะบ่มีเงินเดี๋ยวจะมีเงินสิซอยอยู่ดอกเออเฮ้ย
นี่มีอยู่กับบ่อันนั้นก็บ่มีเงินลงหน้า ซื้อปุ๋ย
น้ำมันก็แพงนะปุ๋ยก็แพงกว่ามือพี่น้อง บ่ฉันเส้นเส้นได้อยู่นี่ ถามเบิ่งเด้อ <laughs> บ่ได้ว่าซั่น
ตู้มาแต่เก่งโดนเออบ่เป็นเตียงนอนมาแต่เก่งโดนแม่นบ่
เกณฑ์โดนบ่ อืม
เตียงนอนมาแต่เก่งโดนเลยพี่น้อง
เกณฑ์โดนพี่น้องสัมผัสได้พี่น้องหมุนเจ้าเข้ามาพี่น้อง เอองามเนาะ
ก็เฮ็ดงามอยู่นะตามมาตรฐานเพิ่นแหละตามราคามันนั่นแหละพี่น้อง
อืม ตามราคานะ สองพัน บาทพี่น้อง
ตามราคามันนั่นแหละตามราคาแพงกว่านี้มันก็ต้องเป็นไม้สดกว่านี้
ไม่สดพี่น้องตัวเส้นบ่ได้ว่าซั่นเอา
มันก็ผสมไม้อัดนำส่วนหนึ่ง
แม่น
เพิ่นมานี่ก็ระยะมานี่ก็ประมาณเท่าใดวะ ประมาณห้าสิบกิโลบ่ได้ครึ่งสวรรค์เลยได้พี่น้องเอ้ย
อืม
ประมาณห้าสิบกิโลนั่นแหละ
คือสวรรค์เนาะ
มาขายให้นะบ่แม่นใกล้ๆมันได้นะ จากปากซองมากก็นี่แหละ สิบห้า สิบหกกิโล กันมาบ้านเฮาอีก
เออน่ากายเติบเนาะ
มาไกลอยู่นะ
เส้นบ่ได้ต้นตายจวดโลดแล้วอ่ะ
เส้นบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่เนาะ ราคา สองพัน บาทจ้า
เส้นได้แล้วสิให้อันลูกไผ่อันซื้อให้แม่ย่าซะแล้ว
โอ้ย
เส้นให้แม่ย่า
มันแก่นโดนพี่น้องเอ้ยมาไกลเติบเนาะ
ไปเติบอยู่
สองพันสองพัน
ตั้งสอนพุ่นแหละ
เออมือเสียมามารุดให้
อืม
เงินสด
และมีเงินชนะก็สิซอย
อยากซอยอยู่มันหักบ่มีเงินสิเอาซื้อปุ๋ยลงนา
ตอนนี้ลงไหลงหน้าเงินสดก็บ่มีตอนนี้
แม่ คือเบิดตนะ
เงินถูก
น้ำมันกับ
ก็ยังบ่มี
น้ำมันกับแพงปุ๋ยแห้งกับแพงคุมื้อเนาะ
แม่นแม่น
ปีว่าสิเฮ็ดนาสองสองท่งว่าเพราะว่า
อืม
มันแพงโพด
น้ำมันมันแพงค่ะน้ำมันมันบ่แพงกับพ่อ
อืม
แม่น
เลย
ฉันมาบ่แพงเพราะว่าสิเนาะ
หากเสียภาษีหน้าอย่างเลย มันเป็นเงินเดี๋ยวมันจะไปทางใดทางอย่าง
มันก็สิดีอยู่ดอก
เออดีอยู่นะ เฮ็ดเองกับมือเฮา เพราะว่าเฮาก็
ไปยังสวรรค์น่ะ ไปเล่นบ่หรือว่าในใดมีเวียกไปบ่
มักหาก็บ่ได้ไกลดอกพี่น้องเอ้ยนะ ผู้หาอยู่ก็ผู้ เนตา ไก่ออกกันเด้อ นะไก่เป็นลูกอ่อนนะไปว่าเด้อว่ามากินไก่เด้อ
มันไปแหละแต่ว่า
เพราะมา ได้มาเป็นลูกอ่อนหั่นแหละ
ผมมีมากินไก่ดอกแค่นี้
แดดแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
ติดอยู่เฮ้ยไฟเต็งเลย ติดอยู่เฮ้ย
รวมมาคอยอีกเด้อมาเป็นอ่อนเด้อเออตอนนั้นมันก็ ดื้อกันตอนนั้นมันดื้อมันไหลคุบเด้อตอนนั้น แต่เลือตัวเดียวจะเอาไว้ไปเลี้ยง เพราะมันหา ข้าวหุงพี่น้องข้าวเจ้าเนาะ อากาศร้อนๆพี่น้องร้อนแห้งนี่เหรอ ร้อนว่าร้อนโพ อันนั้นไก่ออกได้นะ นั่น
ยามะ
คือบ่ค้างไว้ แดดโพดโพพี่น้องเอ้ย มันสิบ่ครึ่งบ่
เครื่องยัง
ข้าวเจ้านั่นแหละ
เครื่องหมอนะ
อือ เอาซ้ำจอกนั่นเอาจอกพองเอาก็ได้เออ
เครื่องอยู่บ่
ถ้าช้อนถ้วยพอดี นี่ก็มากับเบิดเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ยฮ้อนเด้
งานฝนตกเนาะว่าบ่ว่าไผแล้วเนาะ เอาพอฝนตกก็นั่นแล้วเขาเล่นน้ำแล้วเอาหน่อยครับ
ถ้าคุยกับผู้กับผู้บ่าวบ่
ฮะก็ลงมามาหน้าแหละ ขึ้นมาเลยเด้เขาอ่านเขาไปบ้านหน่อยว่าสิไปบ้าน
โอ้นอนเลย
น้องแต่อยู่เลิกไปทางไหนไปทางไหน บ้านคาเทน่าก็เมื่อยเมื่อยดินก็คือคุดอยู่คือว่าแน่นตึงๆอยู่
อ้าวความพ้นหักกระตกให้เนาะเออ
ดินกันว่ามันเสร็จหน้าแล้วหรือว่ากันเนี่ยนี่นะ มันบ่ค่อยแห้งนะมีแต่ลมแต่จะเรื่อยๆเฮาบ่เมื่อฝนตกก็นอนรับปลาเมื่อย
ป้าพ้นแห้งเติบนะ
นอนรับปลา ฝนกันนะ
ทางนั้นกกขี้เหล็กพี่น้อง กกขี้เหล็กกกชีดานะผม ผมเย็น
บ่ได้เฮ็ดนาบ่ปีนี้
เฮ็ดอะไรวะ
บ่ไปบ่บุญ วันที่หกนี่อยู่บ้านด่านนะ
ลา ลาพี่น้องฝากติดตามช่องสัจจะคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์พบใหม่คลิปหน้าสบายดี
บ้านด่านบ้านด่านมีหมอลำเรื่อง
ไปเด้อพี่น้องบ๊ายบาย